ช่วงปฐมยาม ของในเวลาค่ำคืน กิจกรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ภาคพิธีกรรม ก็มีการให้ลังคัง สัญญาณให้เราทั้งหลายได้รับทราบรับรู้ ว่าเป็นเวลาที่เราจะต้องมีกิจกรรม ร่วมกันแล้ว เราก็มารวมกันที่ศาลา ที่ถือว่าเป็นส่วนของสถานที่เอื้ออำนวยต่อการรวมตัว ก็มารวมกันที่นี่เมื่อมารวมกัน เห็นว่า พร้อม เราก็มีส่วนของการ ทำกิจกรรม ในส่วนของหลักการ เรียกว่าการเจริญ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือเราพูดกันง่ายๆว่าทำวัตร การทำวัตรที่เราแยกย้ายกันไปจำพรรษาในถิ่นต่างๆระบบของการทำวัดก็อาจจะขาดเคลื่อนไปบ้าง ตามท้องถิ่น หรือสำเนียงท้องถิ่น มันอาจจะมีส่วนของการไม่อยู่ในสภาพที่เป็นเอกภาพพอ จึงต้องมีต้นฉบับ มาเป็นส่วน นำร่อง ถ้าเราได้ต้นฉบับมานำร่อง มันก็จะเป็นไปในรูปแบบให้เกิด เป็นเอกภาพ คล้ายๆกับว่าจะ มีส่วนของการแสดงออกนั้นเหมือนเหมือนกัน ความเหมือนกันอย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่เราเอาใจใส่ ถ้าเราใจใส่มันก็มีส่วนของความรู้สึก เป็นไปในรูปแบบให้ เรียกว่ามีความ สมบูรณ์ ดังนั้นการทำวัดเราก็มีการกระทำในช่วง 18:15 น.ใช้เวลาในการ ทำวัดเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและก็มีบท สวดเกี่ยวกับ หลักธรรมข้อประพฤติปฏิบัติบ้าง ก็ประมาณ 45 นาที อันนี้ที่เรามีส่วนของการกระทำอยู่ เราก็ทำกันอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้เราก็ได้มารวมกันแล้ว เวลาก็มาถึงแล้ว นั้นต่อไปเราก็รวมกัน มีการแสดงออกในรูปแบบของการเจริญคือเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ว่าได้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่เราได้ตั้งใจกันมา นั้นต่อไปก็ถึงเวลา ผมจะนำล่องนิดหน่อย ต่อจากนั้นก็จะเอาส่วนที่ถือว่าเป็น หลักการ มาเป็นเครื่องนำพา เพราะหลักการเราได้มาจาก หลวงพ่อพุทธทาสที่ท่านมีส่วนของการกระทำที่ไชยา เราก็นำมาปฏิบัติกันเพื่อให้เราได้ความหมาย และก็เป็นส่วนให้เรารู้จักว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้อง กับเราอย่างไร